อืมอันนี้ทะเลเหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวอธิบาย
อ๋อเดี๋ยวนี้แหว่งมาถึงนี่แล้วเหรอ
ตรงนี้หายลงไปหมดแล้วหายลงไปหมดแล้วเมื่อพศยี่สิบเองนะ
อันนี้หายหมดแล้ว อืม
แต่ว่าพอพังมาสามกิโลสี่กิโลเนี่ยเขาจะมามาเลยเนี่ยมาใกล้เลยเนี่ยเสร็จแล้วนะนะไม่ต้องเข้าคลองแล้วเข้าไม่ทันท่วมไปหมดเลยเออไปหมดเลยแล้วเถิบเข้ามาอยู่ตรง
ผู้ใหญ่สมรเข่งสมุทรเป็นผู้นำชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อเดี๋ยวมาทีนึง ทีนี้ตอนนี้หายไปหมดแล้ว
ชุมชนของผู้ใหญ่เคยเป็นหมู่บ้านติดชายทะเลที่มีคนอาศัยอยู่ถึงสองร้อยหลังคาเรือน ซึ่งครั้งหนึ่งชาวบ้านเคยอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นป่าทั้งนั้นเลยพื้นเป็นพื้นดินแล้วก็ป่าแล้วก็จะมีคลองที่เขาขุดเวลาเขาออกทะเลหากินเขาก็จะไปตามคลองเข็นเรือไปกว่าจะถึงชายตลิ่งก็ เข็นเรือไปอีกเกือบเป็นกิโลกิโลลงไปหากินนะนะใสเคยกั้นรางกลางอวนอะไรแล้วแต่ ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมากมาย ออกไปเดี๋ยวก็ได้แล้วลำสองลำอ่ะ
นั่นคือความทรงจำเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้ว เพราะหลังจากนั้นเป็นต้นมา ผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านก็ต้องย้ายบ้านถอยร่นขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะน้ำทะเลเริ่มเข้ามายึดครองพื้นที่ของชาวบ้าน อย่างผู้ใหญ่เอง ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผู้ใหญ่ต้องย้ายบ้านหนีน้ำทะเลไม่ต่ำกว่าสามครั้งแล้ว
คนตรงเนี้ยที่ไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินเงินเหลือเก็บไม่มีเหลือกินเพราะที่มันพังเข้ามาพอจะมีเงินเหลือสักนิดสักหน่อยก็ต้องมารื้อบ้านย้ายบ้าน มันก็ไม่มีจะกินกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปเนี่ยเนี่ยหมู่เก้าเนี่ยบ้านแต่ก่อนเนี่ย เกือบสองร้อยครัวเรือนเนี่ย เดี๋ยวเนี้ย ตามทะเบียนราษฎร์ก็จะเหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าครัวเรือนแต่จริงๆแล้วเหลือหนึ่งร้อยสองครัวเรือน เนี่ยเราก็มีวัดไว้เนี่ยต่อสู้ไว้เนี่ย สมัยก่อนโอ้โบสถ์สวยแต่เดี๋ยวนี้ จมน้ำ ที่วัดที่อยู่ได้ทุกวันนี้ ก็เป็นเกาะ มันก็กินทางนู้นกินทางนี้ได้เงินจากทอดกฐินทอดผ้าป่ามาก็ลงหินมั่งอะไรมั่ง ก็พยายามว่าจะขอจากไฟฟ้าผู้ว่าการไฟฟ้าว่าจะขอเสาไฟเก่าๆมาปักล้อมวัดไว้อีก
นี่คือผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่ชัดเจนมาก ซึ่งนักวิชาการเชื่อว่าน้ำแข็งในขั้วโลกละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลค่อยๆสูงขึ้น และกัดเซาะแผ่นดิน แต่กรณีนี้ยังมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย นั่นคือปัญหาแผ่นดินทรุด ทั้งหมดนี้ทำให้การกัดเซาะชายฝั่งเป็นไปอย่างรุนแรงและรวดเร็ว สำหรับชุมชนขุนสมุทรจีนในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ชายฝั่งที่นี่หายไปกว่า หนึ่ง กิโลเมตรแล้ว และยังมีแนวโน้มที่แผ่นดินจะถูกน้ำทะเลกลืนหายในเร็วๆนี้อีกแน่นอน
ตรงนี้เราเมืองหน้าด่านนะถ้ามียังไงก็ฝากนายกมาช่วยช่วยตรงนี้หน่อย <laughs> ยังไงก็ฝาก ช่วยช่วยกันหน่อย คนไหนที่เกี่ยวข้องก็ช่วยช่วยกันหน่อยเพราะว่า ต้องเล็งเห็นว่าตรงนี้มีความสำคัญมากถ้าปล่อยตรงนี้พังไปเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปอนาคตเนี่ย